สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วย เราจะขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเราจะที่เขามารับชมแนวทางและก็มาพบมามาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้างวดประจำของที่สิบหกเดือนสามเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชม แนวทางรัฐบาลไทยของวันที่สิบหกงวดมื้อนี้นอกจากเดี๋ยวมาเบิ่งผล งวดของวันที่ หนึ่งเดือนสามกันก่อนจ้า สำหรับรัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งเดือนสาม งวดที่ผ่านมาแนวทางของเฮานี่ถือว่าผ่านไปนอกจากก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสูตรเด่นแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ห้าและแปดสำหรับผลจากสามตัวบนคือหกศูนย์สาม ศูนย์สามสุดกันของแอดจอยมีสามแต่ว่าจับให้ อ่าสูงสูงเลขสูงไปนิดหนึ่งเนาะจ้าโอ้โหให้สามสี่สามห้าสามหกเขามาสามศูนย์เนาะจ้า สำหรับล่างสองตัวล่างคือเจ็ดเก้าผ่านไปเนาะสุดเด่นของเรามี ห้าเก้าแปดเก้ามาเจ็ดเก้าสูตรสามตัวของเราก็ผ่านไปเนาะจ้ะอ่ะฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเดือนสาม มือนี้เราจะแนวทางของเราสีมาตามสูตรหรือบ่สีเดินดีหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะ จากในการรับชมไว้เป็นแนวทางเราจะถามักถ้าชอบปล่อยตามด้วยจ้ะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เราจะเอ็นจอยกับคำนวณให้ไปตามสูตรนอกจากแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันอ่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละค่ะเนาะจ้ะ อ่าสำหรับรัฐบาลไทยก็แอดจอยลงให้สองสูตรนะจ๊ะนี่คือสูตรแรกคลิปแรกเนาะจ๊ะจับให้สองตัวบนหลังก็มีสูตรสามตัวจ้ะส่วนคลิปที่สองสูตรที่สองเจอกันวันที่ สิบหกเนาะจ้ะวันที่สิบหกตอนเช้าๆเลยเนาะ อ่ะอันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนเราจะมักสูตรได้ตามสูตรนั่นเลือกตัวที่ชอบแล้วไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะบ่จำเป็นต้องไปตามทุกสูตรทุกตัวเนาะจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรจ้า อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนเนาะ สำหรับ รัฐบาลไทย วันที่สิบหกเดือนสามมื้อนี้สำหรับสูตรเด่นให้เด่นไปที่ ศูนย์กับแปดวิ่งรูดจ้ะ จับคู่เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สำหรับศูนย์สามงวดก่อนนี่คือถ้าจำบ่ผิดมาบนเนาะจะถ้ามักถ้าชอบตัวเดิมตามถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมก็คือปล่อยผ่านได้เนาะจะสำหรับศูนย์สามเนาะแต่อันนี้คือแอดจอยวางให้ตามสูตรที่แอดจอยคำนวณได้เนาะจะที่แอดจอยวางไว้เนาะจะศูนย์สี่ ตามด้วยศูนย์ห้า นี่คือเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้ะสำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่ไปที่ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม อ่านี่คือเด่นแปดวิ่งรูดแปดสำหรับชุดกันจะหกเจ็ด หกแปด หกเก้า สามตัวจ้าหกแปดศูนย์ สามแปดหก แปดศูนย์สอง แปดสองสาม อ่ะสองแปดสามจ้ะสองแปด สามนี่คือสูตรสามตัวจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันเนาะ สำหรับสามตัวขอเน้นไปที่ สองแปดสาม กับ หกแปดศูนย์ กันขอเน้นไปที่หกเก้า แปดสอง แปดสาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ แนวทางหวยรัฐบาลไทยของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามื้อนี้มักตัวใดชอบตัวใดลองนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มา ปังๆแล้วกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแอดจอยกามีให้หลากหลายแนวทางนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า